อินเดียอ่วม ยิ่งกว่าราหูซ้อนราหู เจอวิกฤตโควิด ซ้อนวิกฤตเชื้อราดำ เกิดอะไรขึ้น วันนี้แม่ลูกดก เอาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังนะคะ หลังจากที่มีข่าวออกมานะคะว่าวิกฤตประเทศอินเดียกำลังเผชิญหน้าทั้งโรคระบาดโควิด สิบเก้า และโรคเชื้อราดำ ล่าสุดก็ยังมีผู้ติดเชื้อรายล่าสุดนะคะ เป็นเชื้อราเหลือง ซึ่งน่ากลัวและอันตรายกว่าเชื้อราดำ แต่ว่าเพิ่งพบแค่หนึ่งรายนะคะ วันนี้แม่ลูกดกก็เลยนำข้อมูลเกี่ยวกับโรคเชื้อราดำ วันนี้แม่ลูกดกขอเล่าเกี่ยวกับเชื้อราดำก่อน เพราะว่าเชื้อราเหลืองมันเพิ่งพบแค่หนึ่งคนนะคะ เชื้อราดำเป็นเชื้อราอะไรยังไง เป็นโรคอะไร เรารู้จักกันไหม หรือว่ามันเพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะ วันนี้แม่ลูกดกมีคำตอบให้นะคะ เชื้อราดำนะคะ ในบ้านเราเนี่ยจะรู้จักกันมานานแล้ว แล้วก็จะเคยเห็นบ่อยๆ โดยเฉพาะคนที่อยู่ตามชนบท คนที่ปลูกต้นไม้ คนที่ทำเกษตรนะคะ ส่วนมากจะเจอแล้วก็จะพบบ่อย ซึ่งไอ้เจ้าเชื้อราดำตัวเนี้ย มันพบอยู่ในดิน ในพืช ในปุ๋ยคอก ในผัก ในผลไม้ที่กำลังเน่า ถ้าใครเคยเก็บผลไม้ไว้นานๆ แล้วมันจะเน่าเป็นเชื้อราดำตามภาพอันนี้เลยนะคะ แม่ลูกดกหาภาพมาให้ดูแล้ว อันเนี้ยมันเป็นเชื้อที่อยู่รอบตัวเราอยู่ในดินในปุ๋ยคอกในผักเน่า ซึ่งเราไม่คิดเลยว่ามันน่ะจะมีผลมาสู่คน กลายเป็นว่าคนก็สามารถเป็นเชื้อราดำได้ โควิดนี่มันร้ายแรงนะคะ หลังจากเป็นโควิดแล้วกลายมาเป็นเชื้อราดำได้ แปลว่าร่างกายเราอะอ่อนแอ พร้อมที่จะรับเชื้อโรคทุกอย่างบนโลกใบนี้เข้าตัวเราได้แล้วนะคะ พอเราเป็นเจ้าเชื้อราดำจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายบ้างนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อาการการติดเชื้อราดำนะคะ มักพบบริเวณโพรงจมูกและอาจจะลามขึ้นตา ซึ่งทำให้ตาบอดได้ ลามเข้าสมองหรือปอด ซึ่งก็ทำให้ถึงกับชีวิตได้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยเบาหวาน หรือว่าผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องรุนแรง เช่นผู้ป่วยมะเร็งหรือผู้ป่วย เอช ไอ วี นะคะ จะมีผลมากๆถ้าเจอเจ้าเชื้อราดำ โดยผู้ป่วยที่ติดเชื้อรามักจะมีอาการคัดจมูก มีเลือดออก ปวดหัว ชักเกร็ง มีอาการตาบวม ปวดตา มองเห็นภาพเบลอ และสูญเสียการมองเห็นในที่สุดนะคะ ซึ่งแพทย์ก็จำเป็นจะต้องผ่าตัดเอาดวงตาออก เพื่อหยุดยั้งเชื้อไม่ให้ลุกลามไปถึงสมองนะคะ ทั้งนี้นะคะ ในอินเดียยังพบประชากรที่ติดเชื้อราดำดังกล่าว ตั้งแต่ก่อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ แต่เป็นเพียงไม่มาก เราก็เลยไม่ได้รับรู้แล้วก็ไม่ได้ คิดว่าไอ้เจ้าโรคราดำเนี่ยมันมีอยู่ในคนด้วยนะคะ แต่จริงๆอ่ะเขามีมาก่อนโควิดแล้ว แต่พอมีไอ้เจ้าโรคโควิด สิบเก้า เข้ามา จึงทำให้ คนที่เคยป่วยเป็นโควิดนะคะ ร่างกายเหมือนยังไม่ฟื้นฟู เจ้าเชื้อราดำก็เลยเข้าแทรกได้ง่ายนะคะ บวกกับมีโรคประจำตัวพวกเบาหวานมะเร็งอะไรพวกนี้ด้วย จึงทำให้ ติดกันได้ง่ายนะคะ ผู้ป่วยที่ติดตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าไปสัมผัส ของเน่าผักเน่าหรืออะไรที่มันมีเชื้อราตรงนี้หรือเชื้อราตรงนี้มันปลิวมาใส่เรา แล้วเราไปสัมผัสแล้วร่างกายอยู่ในช่วงที่อ่อนแอนะคะ ก็จะทำให้ ติดเชื้อราได้ง่ายๆเลย ยังไงก็ขอให้ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ทุเลาเบาบางลง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวอินเดียด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ลูกดกก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้คราวหน้าจะไปหาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆชาว YouTube ที่ติดตามช่องอยู่ ได้รับชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ